คุณคำเพียรมีปัญหาพังผืดที่มดลูก
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีอาการก่อนหน้านั้น
ค่ะ
บอกมาก่อนมีอาการอะไรฮะ
มีตอนก่อนที่ประจำเดือนจะจะมานะประมาณวันสองวันจะปวดสองข้างนะปวดมดลูกอ่ะ
ครับ หน่วงหน่วง
จ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมากแล้วก็จะหลังจะอุ่นๆจะร้อนๆปวดหลัง
ปวด หลังด้วย
จ้ะ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยๆทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่
อ่าฮะ ครับ
หมอหลายที่ทีนี้ก็ หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่า มดลูกคุณ ไม่ดีไม่สะอาด ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาด <laughs> ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาด
ได้ตรวจภายในไหมฮะ
จากตรวจ
มีมีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจ
จากตรวจ
อ่าอ่าฮะ
ตรวจแล้วก็ ก็ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ก็มีตรวจ
จ้ะตรวจ
แต่ว่า
ทีนี้ พักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จคุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นเราปวด
อืม ครับ
อ่าก็ทานไป ประมาณสัก พักหนึ่งก็ไปหาอีกที่หนึ่ง
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทำไม หนูถึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อน
อ๋อคือยังไม่มีบุตร
จ้ะ
อันนี้อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วอยากมีบุตร
อ่า จ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมีใหม่อย่างเงี้ยน่ะ
เออ อ๋อคือเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้
จ้ะ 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 จ้ะ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
ค่ะ คุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืด ข้างละ สองจุดเอ้ยจุดละสองเซนสามเซนสี่เซนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกเออช่องคลอดเลยมดลูก
อืม อือหือ
ทีนี้หาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็น
ก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้แต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสต์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเป็นมะเร็งตามมาอีกเอ่อจากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น อะไรนะมดมดลูก
ค่ะเป็นพังผืด
ค่ะ คือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละ
อืม
เพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะอายุสิบสอง
ครับ
สิบสามอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอก แล้วมันก็จะหลอกเอ่อแล้วก็บีบออกมา
ขับออกมาเป็นประจำเดือน
แต่บางทีมันออกมาไม่หมด
ค่ะ
อืม
มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอดออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ทีนี้เนื่องจาก ไอ้สิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีนึง
อืม
มันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกราน
ครับ
มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกันนะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมา
อืม อืม
นะฮะ
ซึ่งก็เป็นของปกติของแปลกปลอมหรือเปล่าฮะ
และ พังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอม
แล้วจะอันตรายไหมฮะ
นะฮะ ก็ อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่จะเกิดซีสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่
อื ม อ๋อ
ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซีสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยาก
ครับ
นะมันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะ
เขาบอกสามสี่จุด
ถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกขูด
อืม
หาออก
ครับ
ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
และสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีบุตร
ถ้าผนังมดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็
ด้วยได้ไหมฮะ
ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง อืมอ่ะเสร็จ
อันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะ
ค่ะ
ต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะ
ค่ะ
เอ่อเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปตรวจ เสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้อันนี้คือ สุดท้ายแล้วมีมีบุตรไหมฮะยังไม่มี
ยังค่ะยังไม่มี
ยังมีไม่ได้อีก
จ้ะยังมีไม่ได้
แล้วใครแนะนำให้มารู้จักกับบิมฮะ
ก็ดูรายการค่ะศึกศึกษาไปที่มีรายการของเอ่อ เอ่อ
ทาง ที เอ็น เอ็น ของเรา
จาก ทีเอ็น เอ็น ของเรา
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วแล้วยังไงฮะ
ก็ดู ศึกษามาเรื่อยแล้วมีวันหนึ่งมา มามาเจอคุณเหมียวนะคะพอพาคุณแม่เขามา
ครับ
มารายการนะคะก็เลยทางครอบครัวเคยเป็นมะเร็ง
อืม
ก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไง
อ๋อกลัวจะเป็นเหมือนกัน
<laughs> ค่ะก็เลยกลัวจะเป็นก็เลยสนใจฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนนะดูแต่หนูก็
ผ่านไป
เปิด ผ่านไปทีนี้พอมาดูเรื่องแม่คุณเหมียวที่เป็นมะเร็งหนูก็เลยเอาฟังหน่อย มันเป็นอะไรเป็นเอ่อชีวิตใกล้ตัว
กลัวเราจะเป็นด้วย
กลัวกลัวจะเป็นด้วยก็เลยดูดู
อ่าฮะ
ทีนี้พอดูไปเรื่อยๆ เพราะ <laughs> ไม่วันหนึ่งโทรศัพท์ไปหาคุณเหมียวเลยโทรไปว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไปซื้อมาทาน
ครับ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทาน
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าตรงผ่าตัด
ค่ะต้องผ่าตัดแต่หนูไม่ผ่า เพราะว่าไม่อยาก
อ๋อเลือกเลือกทานยาเอา
จะเลิกทานยาไม่อยากผ่า
อ่าฮะ เสร็จแล้วพอคุยกับคุณเหมียวคุณเหมียวบอกให้ยังไงฮะ
คุณเหมียวก็โทรไปหาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยไปที่คลินิกของคุณหมอก็เลยซื้อมาทาน
อืม
ซื้อมาทานประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมา เอ๊ะ รู้สึกไม่ปวด <laughs> ไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมดลูกก็เลย
ทานไปเดือนหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวด
เดือน ปวด
กลับไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
จ้ะไม่รู้สึกอะไรเลย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากำลังจะมีประจำเดือน
อ่าฮะ
ปกปกติประจำเดือนมาตรงเวลาไหมฮะ
ตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่า
อ่าส่วนมากจะตรง
จ้ะเลทก็แค่วันสองวัน
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจำเดือน
จ้ะ จ้ะ ไม่รู้
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็น
เออก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
เออ สาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์ คือกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคล้ายกับกรณีท่านแรกๆหรือเปล่าที่ที่
มาถามคนไม่เคยมีประจำเดือนอีกแล้ว
อาจารย์กับผมก็มีแค่ประจำปีนะฮะ
เอ่อเพราะว่าเขาทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งบิมเนี่ยมัน ตัว จี เอ็ม วัน มีฤทธิ์ระงับปวดต้านการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวด
อืม
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าให้ อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ทางนี้เลย
อืม
คือทางสูตินรีเวชอะนะคะ
ครับครับ
เพื่อดูให้แน่นอน เพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ยมดลูกจะต้องสะอาด เพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมฮะมันอาจจะ
ค่ะ
อืม
มีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายใน
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละ
ครับ
เพราะว่า จี เอ็ม วัน มันมีฤทธิ์ตรงนี้นะคะ
ทานมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เอ่อ รู้หนูจะทานสามเดือน
ทานมาแล้วสามเดือน
ค่ะไม่ไม่หนูทานตอนปีที่แล้ว
ทานปีที่แล้ว
ชาเดือนเอ่อกรกกรกฎากลางเดือนกรกฎา
อ่าฮะ
ทานได้สามเดือนแล้วหนูจะหยุดไปสองเดือนว่าคอยดูซิว่าปวดไหม
อ่า อืมแล้วเป็นไงฮะ
ก็ไม่ปวด
อ่าแล้วกลับมาทานต่อไหม
ค่ะก็เลยกลับมาทานต่อเพื่อ ดูแลสุขภาพ
คือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละ
จ้ะ
เกือบปีแล้วได้ไปตรวจ
ตุตรวจค่ะ
ภายในไหม
จะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนา
เมื่อมีนาที่ผ่านมา
จ้ะ
ผลเป็นไงคะ
ผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่หนึ่งเซน
อ๋อจากเดิมที่เคยบอกมีสามสี่ตำแหน่งเนี่ย
จ้ะ
เหลืออยู่จุดเดียว
เหลือจุดเดียว
แล้วก็เป็นจุดที่ ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
เล็ก
เหลือเล็ก
เซน
เซนเดียว
เซนเดียว หนึ่งเซน
แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามค่ะแค่ว่าแค่ว่า
หรือไม่อยากมีแล้ว
<laughs> แค่ไม่อยากมีมีหรือไม่มีก็ไม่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 คิด
อ๋อไม่กังวลละ
ไม่กังวลขอว่า
กลัวตายละ
อ่ะ <laughs> ขอให้อาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้น่ะ
เพราะว่า อ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอก
ค่ะ
คุณหมอยังบอกไหมครับว่าดีขึ้น
คุณหมอทีนี้ก็พอคุณหมอบอกว่า หายไปแล้วเหลือแค่เซนเดียว อ้าวคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้วสิคุณหมอก็อมยิ้ม
เออ แล้วไม่คิดถึงหมอเหรอ
<laughs> ทีนี้นางพยานก็ยิ้ม
เออ
<laughs> พอหนูบอกว่าถ้าหนูถ้าหายไปแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีกแล้วหมอก็แค่อมยิ้มเฉย
คุณหมอไปถามได้ถามคุณคำเพียงไหมครับว่าไปทำอะไรมา
ไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขารอคิวลูกค้าเยอะเอ้ยคุณป่วยเยอะ
อ๋อให้การรักษาเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์เพราะโดยปกติไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นไปได้ค่ะ แม้กระทั่งซีสต์หรือเนื้องอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะคะ
อ๋อ อืมอืม
เพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกาย เอ่อพวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น
อืม อืม
นะคะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้
คือพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ <coughs> ค่ะ
ภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
เออสมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซม
ค่ะ
นะอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมฮะ
ครับก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะตอนนี้อาการหายดีแล้ว
ค่ะ
ครับ ผมผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียว แล้วก็คนที่มาออกรายการ สงสัยว่าจะเป็นคุณณัฐวราใช่ไหม ณัฐวราที่เขามีทั้งซิส มีทั้งอ่าเนื้องอก
จ้ะ
แล้วก็มีทั้งพังผืด
จ้ะ
แล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะก้อนขนาดใหญ่
แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ย เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำแคปน้ำหนึ่งซอง แล้วก็แคปซูลเก้าแคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะฮะ
อืม
นั่นคือคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็หายอาการก็หายนะครับ
ครับ
แล้วคุณณัฐวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาเป็นอาการอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกัน
ครับคุณแม่
กับคุณแม่ของคุณเหมียว
เออ
แล้วสองเดือนเนี่ยนะ ทั้งสองเดือนสามเดือน
ครับ
ทั้งซิส ทั้งเนื้องอกแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลย
อืม อื
ภายในสามเดือน
ม อืม
โดยใช้ ขนาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะคือเก้าแคปซูลต่อวัน โดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับ
อืม
ก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อย ก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า อย่างที่อาจารย์นำภัยพูดอ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา แล้วก็เราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ไอ้เม็ดเลือดขาวของเราก็ทำงานสมบูรณ์ขึ้น
พังผืดอ่าครับก็ทำงานสมดุลนะตามลักษณะปกติของ Operation บิม
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคุณใช้ต่อไปคุณก็
อืม
อาจจะ ไม่แน่ เดือนหน้าอาจจะต้องไป
มีข่าวดีฮะ
มีข่าวดี
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับ